โอ้ย โลกที่บิดเบี้ยว กับเด็กน้อยหัวถุง เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Grian Fict. Sr. ในเกม Little Nightmares สอง นะครับผม อันนี้เข้ามาในตัวเกมเลยนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็น demo นะครับ ไม่ใช่ตัวเต็มนะ เพราะว่า อ่า ตัวเต็มเนี่ยผมยังไม่อยากซื้อ เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นแน่นอนนะครับผม อ้าว ขึ้นได้เลยเนี่ย แล้วกระทืบได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ก็คือผมแบบว่า พูดตรงๆก็คือผมดูคนอื่นเล่นมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็เอออยากจะรู้สึก อยากจะซึมซับอารมณ์ว่าถ้าเรามาเล่นเองอ่ะ มันจะเป็นยังไง เออ ผมก็เลยแบบว่ามา search ดูใน stream Steam เออ แล้วก็ทีเนี้ยผมมาเจอว่ามันมี demo ผมก็เลย คิดแล้วว่าผมไม่น่าเล่นเล่นตัวเต็ม ก็เลยโหลด demo มาเล่นแบบว่าลองดูนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับผม เออ ก็จะมา รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมารู้สึกไปพร้อมๆกันว่า ไอ้ มาค้นหาไปพร้อมๆกัน เออ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ว่าใน demo เนี่ย มันจะมีอะไรแตกต่างจากตัวเต็มบ้างนะครับ ก็เริ่มกันเลย อันนี้ก็เอากล่องมาด้วย <laughs> ของแถม ของแถม โอเค เปิดประตู อ่า ผิด ผิด เปิดประตู อึ๊บ โอเค ไป เอากล่องมาด้วย เอาไปจนกว่าจะ ไปไม่ได้อะ <laughs> ไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนผม ผมเล่นเป็น <laughs> หลอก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  แล้วก็เดินมุดท่อไป โดนปาดแปรด อ่า คนละเกม ฮึบ โอเค โผล่มาอีกด้านหนึ่งเรียบร้อย เดินแบบปะกะ โอ้ยโอ้ย สะดุด เอ๊ะ เฮ้ย อีเมติกเซ็นเตอร์ทำงานมากบอกเลย ตอนนี้ โอ้โห น้ำตามาแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริง คือ คือผมจินตนาการตามคนที่อยู่ในนั้นไม่ออกเลยว่ามันจะได้กินยังไง แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะคิดออกนะ มันน่าจะต้องแบบ อื้อหือ กลิ่นแบบ แอลมากอะ ผมว่านะ แล้วทำไมมันได้ตายกันเรี่ยราดขนาดนั้น อึ๊บ โอเค เอาไปด้วย เอาไปด้วย อึ๊บ โยนขึ้นไป ตามไป เก็บ โยน แอะ โอ้ย หัวแตก อึ๊บ โยนขึ้นไป โยน เออ แล้วก็ตามขึ้นไป เราจะเอาไปจนกว่าจะ มันจนกว่ามันจะหายไปนะครับ ก็โยนขึ้นไปอีกรอบนึง อึ๊บ ไม่ได้ โยนอีกรอบนึง ฮึบ ไม่อยู่ โอ้ย ขออีกรอบ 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 ฮึบ เอ้า เฮ้ย ไม่นะ โอ้ย จะร่วงผา ไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันนี้ ขนกล่องอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> อื้อหือ เสียงแมงวันเซอร์ราวมาก หูซ้ายหูขวาแล้วตอนนี้ โอเค เอ้ย ไม่อยู่อะ เอ้า ทำไมก้มงั้นน่ะ อ๋อ สงสัยมือไปโดน control ฮึบ อ่า ได้แล้ว อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเค ไปต่อ อ๋อ ถึงว่าทำไมมัน surround จัง เสียงมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ได้เวลา test เสียงกันหน่อยแล้วคุณผู้ชมครับ ฮึบ อ้าว ตึงโป๊มาก มันมีอะไรอยู่บนนั้นหรือเปล่า อยากรู้จัง ถ้าผมโยนกล่องไปตรงนั้น โอ้ย ไม่โดน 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 มีอะไรอยากรู้ตอนนี้ลุยหมดอะ อ่ะ ลองหน่อย อึ๊บ อ่า ปั๊บก็ให้ โอเค แล้วก็เก็บกล่องโยนขึ้นไป เอาโยนไม่ขึ้น ฮึบ โยนไป โยนทางนู้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปวางไว้ให้เห็นก่อน แล้วก็ หยิบไปได้ปะ ได้ หยิบได้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ข้างบนอะ ไม่มีเว้ย ไม่เป็นไร โอเค งั้นเดินต่อเลยแล้วกัน เอาแล้วไง อึ๊บ อ่า ลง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  ไม่นะ โยนขึ้นไป แล้วก็ เดี๋ยวดันกล่องนี้ลงไปก่อน นะครับ ดันไปเลย ดันไปเลย ทำไมมันดันยากเย็นขนาดนั้น โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเอากล่องนั้นมาด้วย <laughs> หยิบมา เออ แล้วก็เอาไปวางไว้บนกล่องใหญ่ นั่นแหละ วาง เอ้ย เด้ง เอ้ย กล่องเด้งเว้ย เอาว่ะ กล่องเด้ง แล้วก็ลาก ไปด้วยกัน ไปได้ไกล Go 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 let's go now โอเค แล้วก็ปีนขึ้นกล่องใหญ่ ปึ๊บ อ้าว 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 ปึ๊บ โอเค หยิบกล่องเล็กมา หยิบดิ หยิบดิ เออ โยนขึ้นไป เอ้ย สวย ก็ขึ้นมา ตาม เก็บไปด้วย อืม เล่นอะไรไปเนี่ย <laughs> โอเค ถือของมาด้วยวะ เอ้า ออกไม่ได้ จริงปะเนี่ย เฮ้ย ออกไม่ได้อ่ะ จะเอาไปด้วยอ่ะ สงสัยต้องวางไว้นี่แล้วล่ะ โอเค เอามาตั้งไกล ได้แค่นี้เองเหรอ <coughs> แย่จัง อ๋อ ติดรากไม้ถึงว่าทำไม อ้าว โหลดฉากชิบหายละ เชี่ย เอา โอ้ย ลิเต็กแหลกกระตุก โอ้โห โอ้ย อืม อะไรวะหน้า อะไรวะหน้า What the hell โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย วิ่งดิ วิ่งดิ โอ้โห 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 ขอร้องแล้วพ่อคุณ โอ้โห พ่อคุณเอ๋ย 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 อื้อหือ เสียสลังว่าแต่กู แม่งเอ๋ย บ้าจริง บ้าจริง อื้อหือ เจ็บคอ <laughs> เล่นเกมใช้มือทำไมเจ็บคอ <laughs> โอเค เราต้องโหนไปใช่ไหม ไม่มีปัญหาเพื่อน สปรินต์กระโดดเกาะ เฮ้ยจ้า แล้วก็ โยน ยาว เอ้ย น้ำท่วมเมฆ แล้วก็ปล่อยลอยคอ มาหางอ โอ้โห เสียงกอดคอโยกเยก ไป เราต้องไปทางนู้นใช่ไหม แล้วเราต้องเอาไอ้นี่ลงมา อ่า อือหือ ไม่ไปต่อด้วยนะเขาอะ อืม โอเค ไป โดด โดด วิ่งไป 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 เฮ้ย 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 เอ้า หืม อะไรวะเนี่ย นิ้วมือไม่สัมพันธ์กัน แล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ทีนี้ เฮ้ย แล้วขึ้นไงอะ เอ้า ตายละ โอ้โห อ้อมไกลเลย เริ่มใหม่เลย โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว อื้อหือ เอาใหม่ตั้งแต่แรกได้มา โยนยาวอีกรอบ Stand by Sprint let's go three two one go เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะปล่อยไปเลย เออ ลงพอดีเด้เลย เฮ้ยเอาใหม่อีกแล้ว ดันดึงเอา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 ฮึบ ฮึบ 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 โอ้ เออหนัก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 เกินหนักเกิน <coughs> โอเค ไปอีก โอ้หนัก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  อืม โอเค แล้วก็สปรินต์ไป โดด เออโดด โดด โดด อ่า ให้นะ ใครก็ได้เอาปุ่มเก็บล็อกออกไปดิ <laughs> โอ้โห เริ่มใหม่อีกแล้วอะ <laughs> เราจะฝึกกันจนชำนาญการ ไม่มีปัญหา เอ้า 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 แม่ง เริ่มใหม่เลย โอ้ย ใจร้อนจังเลย เราเนี่ย เรา เราเนี่ยใจร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย โอเค ตั้งลำ แล้วก็สปรินต์ไป โดด เกาะ เอ้า ลืมกด โอ้โห มือไม่ต้องออกจากชิปแล้วตอนนี้ <laughs> คือกดค้างมาเลย เหมือน โดดคว้า เอ้า ไม่คว้าอีกอะอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆรีค่อยๆใจเย็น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  เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น สปินนะ แล้วก็ วิ่งไป กระโดดเกาะ เออ แล้วก็ปล่อยมือ ปล่อยได้ตรงจังหวะมาก ได้ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ได้ ว้า <laughs> อุ่นๆแล้วตอนนี้อุ่นๆแล้ว จากขนลุกเมื่อกี้ตอนนี้อุ่นแล้ว <laughs> เฮ้ย อะไรวะ ฮึบโดด ก็ เวียง เวียง ปล่อย อ่า ได้แล้ว แล้วก็มาหมุนไอ้นี่ เฮ้ย ในกล่องมีอะไรด้วย เพิ่งเห็น เย่มีแมงวันขนาดนี้ไม่ต้องถามว่า อ่า โอเค แล้วก็ไปสปินโดด จังหวะหนึ่ง จังหวะสอง กระโดด อ่า ได้สักทีเว้ย ไปละ ก็มาเจอกับสะพานขาดใช่ไหม ใช่ แม่เจ้า ใครเป็นคนคอมโพสเพลงนะ อยากรู้มากเลย คือแบบทำเพลงได้หลอนมาก ขนลุกอะตอนนี้ขนลุกแบบลุกสู้เลย เสียวสันหลัง เสียวคอไปหมด ไป ในนั้นมันน่าจะมีอะไรให้เดินไปดูนะ แย่ แย่จัง โอเค ขึ้นมาได้แล้ว เราก็ไปต่อเลยฮะ วันหลังผมว่า ถ้ามีเกมใหม่ออกมาผม อุ้ย จะพยายามหา demo เล่นแบบนี้ดีกว่าวะ แล้วก็พยายามจะหลบ spoil เพราะว่ามันมี spoil เยอะมาก ซึ่งมันทำให้ อะไรหลายๆอย่างไม่สนุกนะครับ และแน่นอนว่าโลกนี้มี spoil เยอะมาก แต่ก็ทำไงได้ล่ะ นะครับ ก็ พยายามเลี่ยงได้คือเลี่ยง อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อึ๊บ ไป โก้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  ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นไอ้หนุ่ม อึ๊บ โอ้ย กับดักเต็มเลยอ่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป นี่อ้อมนี่เลยแล้วกัน ในนั้นไม่มีใช่ไหม โอ้ย อย่า เอ้ย อ้อ อย่า อย่าแหลกตรงนี้ดิ ใจไม่ดีเลย แล้วก็จะมาเจอกับตรงนี้ <laughs> ฮึบ หยิบไม้ หยิบไม้ดิ เออ โอเค สวยมาครับ วิงกาเดียมเลวิโอซ่า อื้อหือ กระจาย กระจายบอกเลย แล้วก็เล่นสไลเดอร์กัน เสี้ยมตำตูด เจ็บ เสียงไม่ดีเลยวะ มีเสียงเหล็กด้วย เพราะฉะนั้นเราคงต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ ในการเปิดทาง เสียงเสียงสปริงคือแบบพร้อมดีตลอดเวลา เดี๋ยวส่องทีเดียวเลยให้มันหาให้เจอเลยว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าข้างหน้านี่ไม่เห็นอ่ะ งั้นก็ Stupefy เอ้ไม่มีตรงนี้ไม่มี ริคาโต้ ตรงนี้มีตรงหน้าเลย โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเอง โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง เกือบโดนแล้ว เกือบโดนแล้ว ฮึบกระโดดไป กระโดดไป เออ อะ โอ้โห เสียงอย่างนี้รู้เลย ว่าต้องมีแน่นอน ขออนุญาต ตะโกนเรียกใครเนี่ย <laughs> ตั้มเข้าให้ ตั้ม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  ยังมีตรงนี้มีอีก เออ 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 เดี๋ยว เคลียร์หรือยัง เคลียร์หรือยัง เคลียร์แล้วมั้ง โอ้ย เสียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นน่าจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นน่ะ เออ ตรงนั้นแหละ ว่าแล้ว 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 ไปละ ฮึบ อึ๊บ อ่า สวย เฮ้ย โอ้ย what the ต้องเอาใหม่อีกแล้ว โอเค ยังได้อยู่ไป ต้องสปินด้วยเหรอ ได้ ฮึบ อ่า โอเค เรามาถึงลานโล่งกันแล้วครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรให้หาหรือเปล่า ลองเดินดูก่อน ไม่มีเหรอ โอ้ เพลง เพลง เพลงไม่ ไม่ อืม <coughs> ไป ถึงบ้านแล้ว ที่ผมพูดน้อยตอนนี้คือเพราะผมอึดอัดด้วย หนึ่ง สองคือเจ็บคอ <laughs> โอ้ย เอ้า หยิบมาทำไมเนี่ย โยนเล่นเลยแล้วกัน เพลงเขาให้ โห แตกใจ ไปละ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ เอ่อ ไม่ใช่บ้านร้างนะครับ เพราะว่าสกปรกขนาดนี้ แสดงว่าไม่ได้ผ่านการล้างมาเลย ตู้เย็น อ้าว ได้วะ มีอะไรปะ แฮม อ๋อ ไม่มี หลอกเล่นนะ ไปต่อแล้วกัน อื้อหือ โอ้โห ทำไมขนลุก โอ้โห โอ้โห หนาวไปทั้งตัว ขนลุก อื้อหือ อย่า อย่ากระตุก อย่ากระตุกตรงนี้ ฟาด เสียงดังมาถึงข้างบน เสียงอยู่ทางซ้ายมือผม ไปดูก่อน อะไรวะ โอ้โห แล้วเพลงประกอบฉากก็คือแบบ อ๋อ มันมีคนอยู่ข้างใน คนหรือเปล่าวะ คนเลยมั้ง ถ้าคือประตูอย่างนี้คือคือต้องเข้าไปใช่ไหม ผลักได้ไหมผลักได้ไหม ไม่ได้ ไม้หนาเกินได้ อ่า อ่า อีโต้ มา อึ๊บ อึ๊บ แมน หยิบใบมีดอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เศร้าใจ เมื่อกี้เห็นขวามีประตู อ๋อ เข้าได้เลย อ๋อ ฉายไฟขนาดนี้ ไม่ต้องคิดละ พร้อมนะ ไปเลย เอามันมาให้ได้ เก่งมากครับ แล้วก็ไปกันเลย ไป ลากคันไถ เดินไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไปตามประตู อย่างเกรี้ยวกราด และดุดัน ทำไมมันดุจังวะ <laughs> วาง วางขวานก่อน เออ แล้วก็เดิน อ้าว อ้าว อ๋อ คัตซีนเหรอ ใครวะ ฮะ ทำไมเซอร์จัง จึ๊บ เอ้ย ชนไหลขนาดเนี้ย แลกหมัดกันเปล่า ล้อเล่น ล้อเล่น เมื่อกี้ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ อันนี้หยิบได้ไหม โอ้ ขยับแสดงว่าหยิบได้ ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ เฮ้ย ไม่รอเราเลย รอด้วย รอก่อน เอาจะ อ้าว อ้าว ถ้าจะลำบาก ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไปละ ไปตัวตัวนี่แหละ แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้ อึ๊บ อ้าว เอ้ย ซ้ายมีคนว่ะ ชิบหายละ ชิบหายละ ซ้ายมีคน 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 เชี่ย เอ้ย สีอะไรวะ ใครแอแอวะ ไหนวะ อ๋อ ไปไหนแล้วอะ รอด้วย ไปไม่ ไม่รอ ไม่ ไม่ คือตอนนี้ตาผมไม่สามารถ ละจากโต๊ะอาหารได้เลย โคตรร้อน ขอร้องล่ะ เอา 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 กระโดดไปขึ้นอีก ไกลไปเหรอ อ๋อ ใช่ อื้อหือ เครื่องร้อนจะจัดตอนนี้ น่าทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล ซนจังเลยน่ะ อ้าว วิ่งเข้าไปไม่ได้วะ อะไรทำอะไร เราต้องสามัคคีกันเหรอ ได้ ไม่มีปัญหา เฮ้ย ตะโกนด้วย ตะโกนด้วย เอ้ย มา ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย เก่งมากครับ เฮ้ย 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 อะไร อะไรวะ อะไรมันอยู่ในประตูนั้นวะ อย่า ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปดิ อ้าว อ้าว โอ้โห เสียงคือแบบ เป็นเบสแน่นในหูมากตอนนี้ บึ้ง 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 อุ้ย หน้ากากคุณนายนี่นะ โอเค อึ๊บ โอเค ก็ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ได้ อึ๊บ เดี๋ยวนะ ฮึบ เดี๋ยว ตั้งระยะกัน เอ้า อ้าว เฮ้ย อ๋อ I see man มาครับ มาช่วยกัน เอ้า มาช่วยกันหน่อยดูน่ะ เออ ไปยืนถ่วงน้ำหนักทำไมเมื่อกี้ฮะ เอ่อ โอเค ได้ละ แล้วเราก็ขึ้นไป แล้วเราก็ขึ้นไปอีก แล้วเราก็ลง <laughs> สนุกดีวะ เรียก โอ้ย ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ไป ตอนนี้ผมกำลังดูน้องคนนี้อยู่ว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ แต่ดูใส่เหมือนใส่เดรสปะ แล้วก็ มีหัว อ้อย หัวฟูด้วย แล้วขาเล็กกว่าตัวละครเราอะ ผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงว่ะ อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ขนลุกไปทั้งตัวอีกแล้ว ขนลุกไปทั้งตัวอีกแล้ว ขออนุญาตนะครับ ผมต้องใช้จริงๆ ผมต้องใช้จริงๆ ขออนุญาต โอ้ย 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 อื้อหือ หนาวเลยกู <laughs> โคตรหนาวเลยตอนนี้ อะไรวะ อะไรกันครับนั่น ทำไมคนในเมืองนี้เหมือนตายเรียบ เกิดอะไรขึ้น ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหรอ ก็ว่าไป อ้าว อ้าว ไม่ถึง เอาไป เออ เราก็ลงไปด้วย โอเค ฝากรับช่วงต่อด้วยนะ โอเค โอ๊ย ไม่ คือดินสอผมหล่นจากโต๊ะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> นี่เราจะ What อะไรวะน่ะ ของจริงเหรอ ของจริงไหมเนี่ย จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหมจับไม่ได้ แต่ของจริงแหละ ทรงชัดขนาดนี้ไม่น่าถามแล้วมั้ง อึ๊บ อึ๊บ โอเค อ้าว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 ล่วงล่วงโอ้อย่าล่วงดิ โอเค แล้วก็ กระโดด ในสาม สอง หนึ่ง We got the key man โอเค got this take this เก็บเข้าไป โอเค กระเป๋าใหญ่จังวะ <laughs> ฮึบ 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 โอเค แล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไป โอเค สวย แล้วก็ลง ลงไป ฮึบ อ้าว ลงไม่ได้ ลูดลงไปเลยได้ไหม จะได้แบบเร็วๆ <laughs> ไม่ได้เหรอ โอ้ยลง โอเค ไม่ว่ากัน แล้วก็ไปไขประตูนะครับ ไกลเกิน เอาดิ ไขดิ อ่า โอ โอเค โอ้ ออกจากบ้านกันเถอะ ชิวๆ ง่ายๆ แล้วก็ รอยเท้าใครวะ รอยเท้า รอยเท้าด้วย เฮ้ย เฮ้ย จับมือกันได้ด้วย ไปตัวเอง เรารีบๆไปกันเถอะ What หืม อื้อหือ เสียงแม่งสะท้านไปทั้งแขนเลยตอนนี้ อะไรวะ เสียงเหมือนคนดึงอะไรบางอย่าง ขยี้ลูกโป่ง ไปครับ ไปครับ หืม ยิ่งเข้ามายิ่ง เดี๋ยวนะ นี่หนังสัตว์หรือเปล่า ชิต ใช่วะ เป็นกองเลย บ้าไปแล้ว โคตรเยอะ ไม่นะ อ๋อ เราเจอตัวการแล้วครับ ห้ามนิ้วลั่นเด็ดขาด ห้ามนิ้วลั่นเด็ดขาด โอ้ย โอ้ย ตาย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  อื้อหือ เสียง เสียงนอกจากจะเซอร์ราวแล้วยังชวนสะอิดสะเอียนด้วยตอนนี้ <coughs> โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ตายแล้ว ตายแล้ว เป้งก็ให้ ชิต cover cover เออ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย เต็มหน้ากูเลย อย่ายิง อย่ายิงเด็ก ปล่อยเด็กไปเถอะ อย่า อย่าทำหนู อย่าชนะ <coughs> อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ เรายังเป็นอนาคต อย่าหันมา อย่าหันมา โอ้น่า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  ค่อยๆไป Stealth King not me not me anymore <laughs> ค่อยๆไป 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 อย่าหันมานะ อย่าหันมานะ มี save ด้วยวะ อย่าหันมานะ อย่าหันมานะ ชิบหายแล้ว What กา กากวนตีนนะ บินนะบิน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 ทำไมอย่าหันมา อย่าหันมา อย่าหันมา อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีนะรู้เปล่า หันไป อย่างนั้นแหละ <coughs> อย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหัน อย่า เพิ่งหันมา ไม่เห็นจริงเหรอ หัวโดขนาดนี้ไม่เห็นจริงเหรอ ดีแล้ว ขออนุญาต มาละ เอ้ย โอ้โห สิงขนองนา แม่นปืนแท้หวะเต็มหลังเลย อืม เริ่มใหม่เลย โอ้ย แค่เออ ไม่ได้แดก กูหลอกรอบนี้ไม่ได้แดก รอบที่แล้วก็ไม่ได้แดกหรอก แต่กูแดกกระสุน <laughs> แม่งเอ้ย ขนาดกันไปเลย ขนาดขนาดขนาดกันไปเลย ถ้าเดินเข้าไปหามันได้ปะ <laughs> ให้มันเหยียบตายไปเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย ไม่เห็นน่ะ เอาวะ โคตรโหด กระโดดยิง โอ้ย อย่านะ อย่านะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เห็น สวยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห เออ ลงหลุม เออ รอด อ่ะ อ๋อ โอเค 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 ให้เล่นแค่นี้นะครับ เข้าใจแล้ว ก็ อืม น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เอาเวลาว่างๆ เดี๋ยวหาเวลาแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้ซื้อหรือเปล่านะ อืม <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปนะครับผม ถึงแม้จะคนดูน้อยก็เถอะ <laughs> ก็ถ้ามีเกมไหนแนะนำก็สามารถแนะนำกันมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Grian Fict. Senior แล้วก็เรามี Instagram ด้วยนะ Grian Fict. Senior เหมือนกันนะครับ สามารถไป Follow ไปกดไลค์กันได้นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ แล้วดูแลสุขภาพด้วยนะ มั่ว <laughs>